สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผมอัปเดตนะครับพิณเสร็จใหม่นะครับวันนี้ก็แนะนำนะครับโปร่งไฟฟ้า3แผนกเสร็จใหม่นะครับใครสนใจก็ โทรโดยตรงจะส่งให้นะครับมาดูตัวแรกครับผม นี่ โปร่งไฟฟ้า3แผนกนะครับผม ไม้ประดู่ไม้ท่อนเดียวเลยนะครับ นี่ หัวพญานาคนะครับ ก็ได้นะครับนี่ นะครับ น้ำกลมนะครับ จุดที่สองครับผมนี่มาท่อนเดียว จุดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ เดี๋ยวน้ำปลายแหลมมาท่อนเดียวเหมือนกันครับไม้ประดู่สวยๆ3คอนแทค นะครับ สวยๆนะครับ พญานาคถอดหัวได้ทุกตัวนะครับ นี่ นะครับ ตัวนึงครับผมนี่จะมีฝาประกบดำนะครับทรงกีตาร์แหลมนะครับ มีลูกงอนตรงคอนะครับนี่ไม้ท่อนเดียวเหมือนกัน นะครับ พญานาค นะครับเป็นโป่งไฟฟ้านะครับ นะครับ สวยๆนะครับ ส่วนตัวนึงครับนี่ เป็นแบบมีหูหิ้วนะครับเป็นตาแหลมแบบหัวเจาะนะครับเป็นโป่งไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนี่ หายากสีดำนะครับลายออกดำแดงนะครับสวยๆนะครับ ไม้ท่อนเดียวเหมือนกันนะครับ ครับ พิษโป่งไฟฟ้า3คอนแทคนะครับ นี่ก็แนะนำนะครับพิณโป่งไฟฟ้า3คอนแทคนะครับไม้ประดู่นะครับที่ สนใจ ทรงไหนตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาครับ สวยทุกตัวนะครับเดี๋ยวน้ำกลม น้ำปลายแหลมนะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับ